สวัสดีครับท่านผู้ฟัง พบกันอีกเช่นเคยกับสายกลางชาแนล วันนี้จะมาขอเล่าถึงคำทำนายอีสานโบราณสำหรับท่านที่เคยฟังคำทำนายของไทยของนอสตราดามุสของพุทธทำนายล้านนาประเทศและภัยพิบัติทำนายมาบ้างแล้วด้วยเหตุนี้จึงขอนำคำทำนายอีสานโบราณมาให้ท่านได้รับฟังดังนี้นาจะเป็นบ้านเกียจขานจะอดตายภูเขาจะย้ายแผ่นดินจะเดินพระจะไม่เชื่อสมภารพญามารจะสู่ผู้ครองเมืองเสื้อเหลืองจะปล้นบ้านห้วยหนองคลองจะแคบแกลบจะมีราคาหมูหมาคนตายไม่ต้องเป็นไข้โรคใหม่จะมากินคนไอ้ตีนมนจะออกเขาเสาจะกินเงินมนุษย์เดินดินจะกินน้ำพญานาคคนทุกข์ยากจะแห่เข้าเมืองคนนุ่งผ้าเหลืองจะเอาเมียคนจะเกิดเหลือน้อยลงสัตว์ป่าดงพงพีจะสูญพันธุ์คนคุยกันจะชักหางขุนนางจะขอทาน ชาวบ้านจะออกรบศพจะเกลื่อนเมือง เดี๋ยวกับผมจะแปลความหมายให้ทีละประโยคนะครับคำว่านาจะเป็นบ้านหมายความว่าเกษตรกรจะไม่มีอีกต่อไป เพราะคนสมัยนี้หันไปเรียนทางด้านวิทยาการเป็นพนักงานบริษัทโดยลืมไปว่าประเทศไทยเป็นประเทศเกษตรกรรมเมื่อคนไทยหันไปเป็นผู้บริโภคในขณะที่การผลิตข้าวและพืชผลทางการเกษตรลดลงพืชผลจะแพงหูฉี่ตอนนี้ยังไม่เป็นไรเพราะยังมีสัดส่วนการผลิตครึ่งต่อครึ่งแต่เมื่อใดคนทำนาลดลงมากกว่านี้เราอาจจะได้เห็นข้าวถุงละ500คำว่าเกียจค้านจะอดตายหมายความว่าเมื่อสังคมมีแต่เงินมีเงินเป็นพระเจ้าต่างคนต่างต้องแข่งแย่งชิงดีเพื่อได้มาทุกวิถีทางซึ่งชื่อเสียงเกียรติยศและอาหารการกินแน่นอนว่าผู้ด้อยโอกาสทางสังคมผู้พิกลพิการตลอดถึงคนขี้เกียจทำงานอาจต้องอดตายสักวันเมื่อข้าวแพงขึ้นถึงจุดสูงสุดคำว่าภูเขาจะย้ายแผ่นดินจะเดิน หมายความว่าภูเขาเป็นตัวแทนแห่งความสูงสุดหมายถึงสถาบันพระมหากษัตริย์อันเป็นประมุขของชาติเมื่อคนไทยไร้ความสามัคคีสถาบันกษัตริย์ก็จะปลีกตัวออกไป วางอุเบกขาไม่ยุ่งเกี่ยวปล่อยให้ประชาชนผู้มีทิฐิแตกแยกทะเลาะกันดูได้แถวหน้าสภาคำว่าพระจะไม่เชื่อสมภารพระยามารจะสู่ผู้ครองเมืองหมายความว่า ลูกน้องจะไม่เชื่อเจ้านายผู้ใต้บังคับบัญชาจะไม่เชื่อฟังหัวหน้าเมื่อมีวุฒิการศึกษาสูงต่ำทัดเทียมกันย่อมจะเกิดทิฏฐิมานะว่าตูก็เก่งจะไปฟังทำไมประชาชนจะไม่เชื่อรัฐบาลนักเรียนจะไม่เชื่อครูอาจารย์พระจะไม่เชื่อเจ้าอาวาสความวุ่นวายจะแผ่ไปทั่วทุกหัวละแหงด้วยกำลังแห่งทิฏฐิมานะของมนุษย์คำว่าเสื้อเหลืองจะปล้นบ้านห้วยหนองคลองจะแคบหมายความว่าเมื่อประชาชนในชาติทะเลาะกันชาวต่างชาติย่อมมากอบโกยผลประโยชน์จากการทะเลาะกันของคนในชาติห้วยหนองคลองบึงเป็นตัวแทนแห่งความเอื้ออารีของคนไทยเมื่อห้วยหนองแคบ หมายความว่า คนไทยจะไม่เอื้ออารีกันเหมือนเมื่อก่อนเมื่อต่างฝ่ายต่างมีมานะทิฏฐิไม่ยอมลดลาวาศอกกันเพราะกลัวเสียหน้าความหายนะย่อมมาเยือนคำว่าแกลบจะมีราคาหมายความว่าแกลบหมายถึงคนชั้นต่ำมีวุฒิการศึกษาที่ไม่มีหัวคิดไร้สำนึกรับผิดชอบต่อสังคมอาศัยอำนาจของตนเองจะเป็นใหญ่ครองบ้านครองเมืองโดยไม่สนกฎหมายไม่สนหลักประชาธิปไตยไม่สนความเดือดร้อนของใคร อาศัยทิฏฐิของตนเองเป็นใหญ่ สร้างเครดิตให้ตัวเองความหายนะย่อมมาเยือนคำว่าหมูหมาจะตายคนจะไม่เป็นไข้โรคใหม่จะมากินคน หมายความว่าเมื่อเกิดภาวะโลกร้อนเชื้อโรคที่หลับไหลอยู่ใต้ดินเป็นเชื้อโรคโบราณสมัยยุคดึกดำบรรพ์ย่อมกลับมาระบาดอีกครั้งฆ่าชีวิตผู้คนในทันที โดยไม่มีอาการป่วย ดังที่เราได้เห็นได้ยินในยุคปัจจุบันนี้ คำว่าไอ้ตีนมนจะออกเขา หมายความว่าอันนี้ไม่รู้ความหมายแต่เท่าๆคิดดูน่าจะหมายถึงคนที่มีความสามารถทนเห็นบ้านเมืองวุ่นวายไม่ไหว จึงต้องออกมาแก้วิกฤตชาติเพราะตีนมนเป็นลักษณะเท้าของคนที่มีความคิดและมีความสุขุมด้วยปัญญาคำว่าเสาจะกินเงินหมายถึงตู้ ATM มนุษย์จะเปลี่ยนจากการใช้เบี้ยในสมัยก่อนมาเป็นแบบอีมันนี่แทนระบบเงินจะใช้คอมพิวเตอร์เป็นหลักคำว่ามนุษย์จะเดินดินกินน้ำพญานาคหมายถึงสึนามิส่วนคนทุกข์ยากจะแห่เข้าเมืองก็เห็นกันอยู่คนผ้าเหลืองจะเอาเมีย อันนี้เห็นประจำ คนเกิดจะเหลือน้อยลงเนื่องด้วยการคุมกำเนิดคนคุยกันจะชักหางหมายถึงการยกหางหรือการยกตนข่มท่านเมื่อมีความรู้แน่นอนว่าย่อมต้องมีการโอ้อวดดูถูกคนที่ต้อยต่ำกว่าตนคำว่าขุนนางจะขอทานหมายถึงข้าราชการดีๆจะถูกปลดข้าราชการเลวๆจะถูกบรรจุคนดีไร้ที่พึ่งพิงคำว่าชาวบ้านจะออกรบศพจะเกลื่อนเมืองหวังว่าข้อนี้คงไม่จริง แล้วท่านผู้ฟังล่ะครับมีความคิดเห็นยังไงกับคำทำนายอีสานโบราณกระผมอยากนำเรื่องราวนี้มาเล่าตั้งแต่แรกที่เห็นเอกสารเผยแพร่ฉบับชาวบ้านดังกล่าวแล้วแต่ไม่มีโอกาสหลังเหตุการณ์ภัยพิบัติใหม่ๆก็คิดอยู่แต่มาคิดอีกมุมหนึ่งหากนำเสนอภัยพิบัติเพิ่งผ่านพ้นไปประเดี๋ยวจะเป็นการหาโอกาสสร้างความขลังให้กับคำทำนายประเภทว่ารู้มาก่อนล่วงหน้าแต่ดันมาพูดตามหลังเรื่องที่เกิดขึ้นไปแล้วแบบหมอเดา เอาเป็นว่าที่คัดมาเล่าให้ฟัง เพื่อให้เห็นการกระจายข่าวตามประสาชาวบ้านอย่างหนึ่งอีกประการหนึ่งเพื่อเตือนสติกันอยู่เสมอๆว่าอย่าตั้งตนอยู่ในความประมาทตามคำสอนของพระพุทธองค์สำหรับเรื่องราวคำทำนายอีสานโบราณ ก็ได้จบลงเพียงเท่านี้หวังว่าจะเป็นประโยชน์สำหรับท่านผู้ฟังนะครับฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับทางเราพยายามจะนำเสนอข้อมูลให้ครบทุกด้านและสรรหาเรื่องราวทั่วทุกมุมโลกเท่าที่จะหารวบรวมมาได้อาจจะมีเนื้อหาบางช่วงบางตอนกระทบกระเทือนจิตใจท่านผู้ฟังก็ต้องขออภัยด้วยนะครับแต่สำหรับท่านผู้ฟังที่ฟังแล้วเกิดประโยชน์เกิดเป็นธรรมทานทางเราจะดีใจมากที่ท่านผู้ฟังเข้าใจเนื้อหาที่ตั้งใจนำมาเสนอในแต่ละคลิปเพื่อให้เกิดประโยชน์สูงสุดแก่ท่านผู้ฟังทางเราขออนุโมทนาบุญด้วยนะครับสาธุ